สิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เราไม่ควรที่จะบังคับใครให้มารักเรา ให้มาชอบเรา สิ่งที่ใช่และสิ่งที่ดีจะใช้เวลา แล้วมันจะมาในเวลาที่เหมาะสม บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะบอกทุกเรื่องราวกับทุกคน เก็บชีวิตของเราให้เป็นส่วนตัวบ้าง แล้วเราจะรู้สึกมีความสุขในความสัมพันธ์มากขึ้น อะไรที่เป็นของเรามักจะหาเราเจอเอง เพราะฉะนั้นให้เราลองปล่อยใจสบายๆ แล้วปล่อยให้สิ่งที่ใช่ค่อยๆ ค้นเจอเราอย่างธรรมชาติ บางครั้งชีวิตอาจจะเต็มไปด้วยการบอกลากับใครสักคนหนึ่ง ไม่ต้องแปลกใจที่เราอาจจะต้องลาจากใครสักคนหนึ่งไป การจบความสัมพันธ์กับใครบางคนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับใครอีกสักคนหนึ่งก็ได้ มีเพื่อนดีๆสักคน มีคนที่จริงใจเพียงไม่กี่คน เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว